คุณครูเคยสอนพวกเราว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยมีพระราชดำรัสว่า การให้การศึกษา หมายถึง การช่วยให้บุคคลค้นพบวิธีการดำเนินชีวิต อย่างถูกต้อง เหมาะสม ไปสู่ความเจริญ และความสุขตามอัตภาพ แต่จะมีเส้นทางไหนล่ะคะ ที่จะทำให้พวกเราได้ค้นพบวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และทำให้เกิดความสุข คุณครูบอกพวกเราด้วยว่า เส้นทางที่จะทำให้พวกเราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนั่นก็คือ การเดินทางตามสายกลาง โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้กับคนไทยทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี บนพื้นฐานของการใช้ความรู้ ควบคู่ไปกับคุณธรรม และแล้วปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็เข้ามาในห้องเรียนของหนู ครูบอกว่าเราต้องมีความรู้ที่เหมาะสม และรู้จักคิดอย่างเป็นเหตุผล ถึงจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่มีปัญหา เพื่อนๆและหนูก็เลยหาความรู้จากสื่อดิจิตอลมาผสมผสานเข้ากับเนื้อหาที่มีอยู่ในบทเรียน วันนี้เราก็เลยได้เรียนรู้มากขึ้น โดยไม่ต้องเดินทางไปไกล ประหยัดค่าใช้จ่าย ครูบอกว่านี่แหละห้องเรียนพอเพียง ไม่ใช่แค่เรื่องบทเรียนในหนังสือเท่านั้น ที่โรงเรียนยังสอนให้พวกเรารู้จักเรื่องของการออม ควบคู่กับเรื่องการจัดการขยะอีกด้วย แล้วหนูก็ได้เห็นรุ่นพี่ๆ เอาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกมากมาย เอ๊ะ แล้วที่โรงเรียนอื่นๆ จะมีห้องเรียนพอเพียงแบบพวกเราหรือเปล่านะ
เรื่องของการนำวัตถุดิบเหลือใช้มาดัดแปลงสร้างประโยชน์ สร้างรายได้ ไม่ได้มีแค่ที่โรงเรียนอนุบาลสวนผึ้งเท่านั้น แต่ที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ จังหวัดนครสวรรค์ของพวกผม ก็มีกิจกรรมการนำสิ่งของเหลือใช้มาสร้างมูลค่าเพิ่ม โครงการนี้เกิดขึ้นจากการช่วยกันคิดและช่วยกันทำ พวกเราเรียกว่า โครงการเตาเผาถ่านอเนกประสงค์ หลังฤดูเก็บเกี่ยว ชาวบ้านหนองไผ่จะมาช่วยกันเก็บผลผลิตจากสวนของตนเองหรือสวนของเพื่อนบ้าน ทั้งกล้วย มะกรูด ลูกยอ และสับปะรดที่มีมาก ถ้าทิ้งไว้ก็เสียเปล่า ผลผลิตพวกนี้จะถูกนำมาเผาในเตาเผาถ่านอเนกประสงค์ ที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้สร้างขึ้นมา เป็นการสร้างมูลค่าให้กับผลิตผลที่มีอยู่ในชุมชน เห็นไหมล่ะครับ ว่าการที่เรารู้จักนำความรู้มาปรับใช้กับทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ก่อให้เกิดประโยชน์และรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง มา พวกผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะสำหรับน้ำส้มควันไม้นี้นะคะ จะไม่สามารถรับประทานได้ แต่คือเราสามารถนำไปอมอะค่ะ พอเราอมไปปุ๊บเราก็จะหายปวดฟัน
จากนวัตกรรมก้อนถ่านดับกลิ่นของชุมชนบ้านหนองไผ่ สู่เรื่องราววิถีชีวิตการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิม ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างชื่อ สร้างรายได้ และสร้างอาชีพให้กับชุมชนหนองตาเข้มจังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างนะคะ การทำผ้าทอมือของชาวบ้านในจังหวัดแถบภาคอีสาน คงจะเป็นภาพที่คุ้นตาของใครหลายคน เพราะเป็นภาพที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวอีสาน จนบางครั้งเราอาจจะมองข้ามเรื่องของประโยชน์ใช้สอยของผ้าทอมือกันไป แต่พวกเราไม่ลืมค่ะ เราจึงรวมตัวกันคิดต่อยอดภูมิปัญญาผ้าทอมือของชาวบ้านชุมชนหนองตาเข้ม ให้กลายเป็นสินค้าสร้างรายได้ และมีการบริหารจัดการแบบกลุ่มบริษัท ในชื่อบริษัทนารามัมกรุ๊ปจำกัด กับการนำมาประยุกต์เข้ากับการทำธุรกิจ เสื้อคลุมท้องพร้อมให้นมที่ทำจากผ้าทอมือ ที่ช่วยให้คุณแม่มีความสะดวกในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ทุกสถานที่และทุกเวลา อีกทั้งยังมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเสื้อคลุมท้องแบรนด์เนมดังๆ ที่มีวางขายในท้องตลาด วันนี้ประโยชน์ที่พวกเราทุกคนได้รับจากการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต บูรณาการเข้ากับความรู้ที่มีอยู่ในตำรา สิ่งที่พวกเราร่วมกันคิดและทำขึ้น ก็คงเป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองและสังคม และจะรวมผสานกันให้เป็นสังคมที่มีความสุขอย่างแท้จริงสืบต่อไป